ค่ะนี่ต้นมะเขือเทศค่ะทุกคน เนี่ยต้นมะเขือเทศอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ได้ฤกษ์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามันไปทุกคนนะคะ ก็ทำกิจกรรมต่างๆที่เรา ถนัดแล้วก็ที่เราชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในสวน สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะในค่ะวันนี้ วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคนวันนี้นี่คือ ปุ๊กกี้จะลองเอ่อเอาผักผักของเรานะคะที่ ที่เราปลูกต้นกล้าไว้ค่ะนี่ต้นมะเขือเทศค่ะทุกคน เนี่ยต้นมะเขือเทศอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ได้ฤกษ์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามันไปลง จะไปปลูกในสวนค่ะ เพราะว่า ลองแล้วค่ะ ลองปลูกพริก เมื่อคืนค่ะ เมื่อคืนวันนี้ก็ เป็นวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ ก็ อากาศเริ่มดีแล้ว มีการทดลองเอาพริกเนี่ยลงไปปลูกเมื่อวานเมื่อคืนหนึ่งวันหนึ่งคืนแล้วเขาก็ ไม่ตายค่ะ เพราะฉะนั้น สัปดาห์นี้เราก็จะเอาต้นกล้าพริกพริกแล้วก็ผักต่างๆ ทยอยลง มาปลูกในสวนนะคะ ทุกคนคะก็เป็นกิจกรรม ให้ทุกคนได้มา ลองดูนะคะ กิจกรรมในแต่ละวันนะคะ เราก็จะ ก็คือไม่มีการเบื่อนะคะ เราอาจจะ ถักนี่ค่ะทุกคนคะถักเสื้อค่ะสักถักไป เที่ยวก็ได้ถักมาทำงานในสวนก็ได้นะคะ คือไม่ได้ถักแล้วทิ้งเปล่านะคะ ถักแล้วก็ มันไม่เน่าไม่บูดไม่เสียด้วยนะคะ มันเป็นอะไรที่ ข้อดีก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ เราก็ถักไว้ ถักไว้เยอะๆ พอณวันหนึ่งเราก็ เอาไปทำให้เกิดรายได้ขึ้นมานะคะ เป็นใช้เวลาว่างแล้วก็ ทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็มีรายได้ในอนาคตด้วยนะคะ ก็อยากจะ หนุนใจให้ทุกคนนะคะ ก็ทำกิจกรรมต่างๆที่เรา ถนัดแล้วก็ที่เราชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น การทำงานในสวนการปลูกผักนะคะ หรืออาจจะเป็นการไปเที่ยวเพื่อชาร์จแบตตัวเอง แล้วก็อาจจะมีความคิด เป็นการพักผ่อนสมองแล้วทำให้เราสามารถที่จะคิดออกว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรดี หรือเราจะทำกิจกรรมอะไรดีที่ก่อให้เกิดประโยชน์ ในณปัจจุบันรอบๆตัวเราตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็อยากจะ หนุนใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆคนนะคะ เช่นเดิมนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่สละเวลามา เที่ยวชมมาชมกิจกรรมต่างๆ ในช่องของปุ๊กกี้นะคะ ก็ถ้าใครยังไม่มีอารมณ์ทำอะไรนะคะ ก็นอนฟังเพลง สบายๆที่บ้านนะคะปุ๊กกี้เองก็มีทำเพลงแบบ รีแลกซ์ในการที่เราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ แล้วก็ เอามาประกอบเป็นเพลงบรรเลงผ่อนคลายนะคะ คือไม่ต้องทำอะไรค่ะนอนฟังอย่างเดียวหรือไม่ก็นอนดูภาพสวยๆก็ช่วยเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ชวนมาทำกิจกรรมในสวนว่าวันนี้จะ เอาผักอะไรลงสวนบ้างนะคะ เดี๋ยวมา ให้กำลังใจแล้วก็มาช่วยปุ๊กกี้ทำด้วยนะคะ ทุกคนค่ะมาค่ะมาช่วยค่ะ พร้อมหรือยังคะพร้อมเดี๋ยวเราจะไปเอามะเขือเทศไปลงในสวนกันนะคะ เดี๋ยว ตามมาเลยค่ะนี่มะเขือเทศอันนี้นะคะกล่องใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน นะคะ ไปค่ะทุกคน เอาเข้าไปในสวนค่ะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังมานั่งปั้นจิ้มปั้นเจออยู่ในสวนค่ะตอนนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราจะเอามะเขือเทศไปลงในสวนก่อนแล้วก็มีพริกด้วยบางส่วน นะคะมาค่ะ ไปกันค่ะ ตามมาค่ะในสวนค่ะ หุยเล่หุย หุยเล่หุยวันนี้ไม่มีลูกชายค่ะ ลูกชายไม่รู้ไปไหน หุยเล่หุยค่ะทุกคนอ้าว หุยเล่หุยค่ะทุกคน น้องสเวนนำหน้าไปแล้วค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะลง ในสวนตรงนี้นะคะ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมค่ะนี่ เราก็จะเข้ามาลงในสวนตรงนี้นะคะ เดี๋ยว มาช่วยกัน ทำงานในสวนค่ะเดี๋ยวจะปลูกดอกไม้ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าปุกกี้จะปลูกดอกอะไรนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ต้องเอาผักลงก่อนนะคะ ทุกคน ลุยกันเลยค่ะ นี่ค่ะดอกไม้น้องสเวนไปเก็บมาให้มาม่าค่ะ ไปเก็บจากตรงไหนคะ นู่นดอกไม้น้องสเวนไปเก็บมาจากในสวนตรง
มันตรงนี้ มาม่าถือ
ตรงนู้นค่ะ ลูกชายเก็บดอกไม้มาให้ค่ะ โอ้เพราะมันมีดอกไม้เยอะมากๆค่ะเนี่ย เต็มสวนเลยค่ะ ตั้งกระเชิญลูกโอ้ดอกไม้สวยมากเลยใส่หู
ใส่หู สองอัน
โอเค เดี๋ยวรอก่อน แม่รดน้ำมะเขือเทศกันลูก เราก็จะตรงนี้จะปลูกดอกดาวเรืองไหนเอาดอกดาวเรืองมาโชว์ก่อน นี่ค่ะอันนี้ก็เป็น เนี่ยค่ะนะคะทุกคน อันนี้เป็นเอ่อดาวเรืองที่ ที่ของปีที่แล้วนะคะ ที่เก็บเอาไว้ที่ เราปลูกแล้วทีนี้มันก็ เห็นไหมคะ มันมีดอกนะเราก็เห็นชัดไหมลูกดอกดาวเรืองเดี๋ยวเราจะเอาไปโรย
ไม่เห็นชัด
นี่ไงกันไงเดี๋ยวเราจะเอาไปโรย นี่นะคะทุกคน
นี่
ก็ปลูกให้มันเยอะๆเพราะว่ามันมีเยอะค่ะ
มันเป็นคีสุ
นี่เราถือไปบังแล้วตรงนี้ นี่ตรงนี้ นี่นะคะทุกคนเราก็จะโรยอย่างเงี้ยเลย เพราะว่ามันเยอะมากๆค่ะเนี่ย ก็เอาดินเปิดนิดนึงนะคะ
นี่มันเป็นแมง
ไม่ใช่แหมมันเป็นใบดอกไม้ ใช่แม่จะปลูกให้มันเป็นพุ่มๆตรงนี้เยอะๆเลย
แมง
นู่นหนูเอาไปโรยให้มันถึงตรงนู้นอย่าให้มันตกตรงนี้มาโรยตรงนี้ อือฮึ ค่ะ โรยลงให้มันลงข้างในอย่าให้มันออกไปข้างนอกมันจะ หนูก็เอาดินถมนี้ลูก
ดินถุง
โอ้เยอะมากๆเลยคือแล้วมันจะ
กับ Schaufel
ครับ
โอเค
เดี๋ยวเราก็จะไปโรยตรงมุมอื่นด้วยนะลูกเนาะ
ครับ
ทีนี้ นี่เราก็เอาดินถมเอาขาก็ได้เออเอาทำทำ
หนูทำ
เออทำทำแม่ช่วย ลูกชายก็ช่วยค่ะลูกชาย ไหวไหมลูก
ขาเหรอ
เลย
ขาเหรอ
โอ้หนูก็เร็วลูก โอเคนะคะ โอ้ โอเค สำหรับกิจกรรมของวันนี้นะคะ ทุกคนคะอันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ ก็ที่เยอรมันของเราก็ไม่ได้มีการเล่นสงกรานต์นะคะ ทุกคนคะ ก็มาทำงานในสวน เพราะว่าถ้าอากาศดีอย่างเงี้ยเราก็ต้องหางานทำมีงานเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนคะไม่มี ไม่มีความรู้สึกว่าเราจะเงียบเหงาอย่างแน่นอนค่ะ ก็คือนี่ วันนี้สรุปแล้วเราก็ นำต้นกล้ามะเขือเทศนะคะ มาลงในสวน ในสวนของเรานี่ก็คือใช้ดินแบบ ธรรมชาติแล้วก็ดิน เอ่อ เมื่อปีที่แล้วนะคะ เราก็มีการบำรุงปุ๋ยไปปีละครั้งนะคะ ก็เหมือนให้วิตามินดินนะคะ ก็อันนี้เราก็ลงมาง่ายๆเลย แล้วก็เอามา ใส่แบบ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วปุ๊กกี้ก็มีการ เอ่อ อะไรอะทำไม้เอาไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยวต้องรออีก เพราะเพื่อที่จะให้มันโตกว่านี้นะคะ อันนี้ก็คือรุ่นแรกรุ่นการทดลองนะคะ เพราะว่า อากาศมันเริ่มดีเราก็เลยเอาหน่วยกล้าตายนะคะ เอาต้นกล้ามะเขือเทศที่เขาแบบใหญ่มากๆแล้ว อันนี้ก็อายุสองเดือนนะคะ สองเดือนกว่านะคะ ก็เอามาลงสวนได้แล้ว คิดว่าอากาศก็น่าจะดีแล้วล่ะ อันนี้ที่มาลงสวนนี่ก็มีต้นกล้ามะเขือเทศแล้วก็ต้นกล้าพริกค่ะ เพราะว่าพริกนี่ลองดูแล้วเขาก็ไม่ตาย เราก็เลยเอาบางส่วนมาลงในสวนนะคะ พร้อมด้วยมีถั่วฝักยาวด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวปุ๊กกี้จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการลองก่อน ก็คือตั้งใจมุ่งมั่นมากเลยว่าปีนี้เนี่ย จะได้กินมะเขือเทศกับ พริกอย่างแน่นอนนะคะ ทุกคนค่ะ คือลองทุกปีค่ะ ก็ลองผิดลองถูก นะคะ เราอย่าไปกลัวในการที่เราจะลอง คือทำไปเลยค่ะ ลุยไปเลย มันจะดีหรือไม่ดีก็ ค่อยว่ากัน นำมาปรับปรุงแก้ไขทีหลังนะคะ ทุกคนคะ เนี่ยค่ะ ดูค่ะผู้ช่วยค่ะ ก็นั่งลุ้นให้กำลังใจนะคะ ทุกคน เออ จะช่วยให้มันเร็วขึ้นหรือจะช่วยให้มันช้าลงก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคะ เขาก็มีความสำคัญกับเรา ที่สุดนะคะ คนที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะ บางทีเราก็ <laughs> รู้สึกเหนื่อยอาจจะมีการแบบว่าเอ่อ อารมณ์นะคะ อารมณ์มีอารมณ์มีของขึ้นแบบว่าเหนื่อยอะไรเงี้ย แต่เราต้อง ต้องเอ่อ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะคะ คนที่เป็นแม่เนี่ย เข้าใจได้เลยนะคะ ว่าเราจะต้องเป็นคนที่อารมณ์เย็นมากๆ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนคะ เพราะฉะนั้นปุ๊กกี้เองนะคะก็ เช่นเดิมนะคะ ก็ให้กำลังใจทุกๆคนเช่นเดิมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนที่แวะเข้ามา สละเวลาแวะมาดูกิจกรรมดีๆนะคะ ว่าจะทำอะไรได้บ้างในวันหยุด ยาวอันนี้นะคะ ก็คือช่วงนี้นี่เป็น ก็เป็นวันหยุดนะ ถือว่าเป็นเทศกาลของวันอีสเตอร์นะคะ ทุกคนคะ พวกเราก็จะ มีกิจกรรมเดี๋ยวปุ๊กกี้ก็จะต้องให้ลูก จะเอาไข่ไปซ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมา พามาดูบรรยากาศนะคะ คือตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไร ตอนนี้ก็ เอาผักลงสวนก่อนนะคะ ก็จะมีคลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครไม่อยากเหงาไม่อยากเบื่อไม่อยากเซ็งทำอะไรเรื่อยๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาเที่ยวบ้านปุ๊กกี้ได้ตลอดเวลานะคะ เนี่ยนะคะ ลูกชายก็หิ้วน้ำสองถังกับทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปถัดไปนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เล่นอะไรอย่างนั้นนะลูก